ของอะไรลื่นล้ม
กำลังทำพิธีนะครับ จะเคลื่อนย้ายยังก็พอ
ง่าย ง่ายในธรณีออก
อ๋อย้ายแม่ธรณีออก
สร้าง ปลูกสร้างบ่ให้พวกบ่ให้ขันบ่ให้ขวางบ่ให้หยังขออนุญาตเพิ่น
อ๋อ ครับ
อย่าที่ทับเพิ่นไป
ครับ
สิ่งที่บ่ดี
เออ
เอาง่ายธรณีย้ายเจ้าที่เจ้าทางออก
มา ครับ
จะได้ปลูกสร้างอยู่เย็นเป็นสุข
เฮ็ดน้ำมนต์น้ำบ่นี่เฮ็ดน้ำมนต์น้ำมันบ่
น้ำมนต์น้ำ
ครับ
มนต์ไรที่ว่า สิ่งที่บ่ดีในพื้นที่นี่ดินเนี่ยจะมันตายจากที่ภพที่ชาติที่มันเป็นสิ่งของบ่ดีเขาก็จะเอาออก
อ๋อ ครับ
นะง่ายออก มันเป็นสิ่งที่ แต่สมัยโบราณจากเป็นที่เกิดจากชาติจากกี่ชาติ
อ๋อครับ
แล้วมัน เป็นดินนี่มันมีแต่ หลายภพหลายชาตินะ
ครับ
เขาต้องเห็นมันบริสุทธิ์อยู่บริสุทธิ์ แต่ก็ขอที่ขอทางเพิ่น
ไม่ล่มคือแห้งถึงขนาดมันหลบลมเหรอเด้นี่ก็เลย
ลมแล้ว
เออ ขนาดมันหลบลมข้างในเหรอยังมีลมอยู่มื้อนี้ลมคือคักแต่ว่า <laughs> เฮ็ดส่องลมพอดีว่ะ <laughs> บ่ติดก็ จังว่ากันพอได้บ่ในไฟแช็ก เก็บทำพิธีช่วงเช้านะครับนะ ลุงแกจะทำพิธี ย้ายพระแม่ธรณีแล้วก็
ที่ออก
เจ้าที่ออกไม่รู้ว่าที่ตรงนี้นะกี่ภพกี่ชาติหรือว่าเท่าไหร่ที่คนมาแบบ อาจจะมีคนมาสมัยก่อนเราไม่รู้ตายใส่หรือเปล่าอย่างเงี้ย แบบเราต้องเคลื่อนย้ายออกเราทำบ้านอย่าไปทับที่เขา บ่ติดก็ไว้แล้วพอยังไงก็บ่ติดดอกส่งลมแห้งกว่านี้มื้อนี้ เอาอิฐกั้นบ่ เอาอิฐไปกั้นบ่ จุดธูปก่อนบ่ โอ้ยลมเนื้อนี่แม่พี่น้องเอ้ยนะครับนะ ลมแห้งครับ
ได้ เอากันทึ่ง
มันนี่แหละมันวนเข้ามานี่แหละนี่ มันบ่น่าเข้านะมันสิเข้าวังนี้แล้วนี่ เฮ็ดบ่นอพิธี
แม่เพิ่นต่อไปกันขออนุญาต ให้เช้าเดี๋ยวนี้ ที่เจ้าทาง เราจะมาทำเป็นสิริมงคลให้ลูกให้หลาน ขออยู่ขออาศัย เช้าเดี๋ยวนี้
อยู่ว่าได้เอานี่มาทับอีกวะเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ได้แล้วครับประเทศนี้ พอเราสิสวดมนต์เฮ็ดไตพิธีเด้อประเทศนี้
ยาธรรมะยาธรรมะยา เข้ามา พอดีในพื้นที่นี้คือขอย้ายแม่อำเภอที่ออกจากที่เขาจะปลูกสร้างเสียเท่า
นะ
คืออย่าง
ปีชาลักษณ์นินสิงขอน
นายปรีชารัตน์
นินสิงขอน
ขอนจะมาปลูกสร้าง
ครับ
ศาลาเรือนหินขอให้มีเดชะอยู่เย็นเป็นสุข ขอให้มีเดชะปราบมารทั้งหลายขอให้มีเดชะอยู่ มีโชคมีชัยเด้อสาธุ
เอา เสียบได้ว่าแน่นมานั่นเตียวนะขยับอีกก็ได้ตัว เอาอีพ่อเช็ดพิธีบอกพี่เนี่ย แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ตาแกจะทำพิธี โอเคครับผมสวัสดีครับ